ตอมันนี่ที่เฮา ทิ่มไปน้ำไห้นี่มันมันมันก็บ่เกิดประโยชน์จังได๋เฮาก็ได้เผาถ้าเฮาบ่เผานี่ข้อเสียมันคือเป็นตัวนำเชื้อปลวก
ค่ะ
เนี่ย ถ้ามันถ้าเฮาไถกบไปเลยนี่มันจะเป็นแหล่งอาหารของปลวกปลวกจะมากินแต่ว่าบาดข้อเสียของเฮาคือหยังติ
อืม
เวลาเฮาสิปลูกมันคือข้อเสีย ที่เอาเก็บไว้ในไร่
สวัสดีค่ะทุกคนนะสวัสดี เอฟ ซี เนี่ยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้นะคะอีทกับหน้าก็พาทุกคนมาเบิ่งคลิปซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะแปลกหูแปลกตาแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็อยู่ในไร่มันแต่ว่าบ่ได้เอาคลิปถอนหัวดึงหัวมาฝากทุกคนค่ะแต่ว่าเฮาสิพากันมาเก็บเอา เศษชิ้นส่วนหรือว่าเหง้ามันสำปะหลังที่มันบ่มีประโยชน์ก็คือแบบว่าเฮาตัดเหง้ามันแล้วนี่ทุกคนเนี่ยนี่
อืม
เหง้ามันนี่ค่ะ
อืม
เฮาจะเอาไปเฮ็ดหยังหน้ามื้อนี้เหง้าซุมนี้
จะไปเผาถ่าน อย่างเขาว่ามันจะเป็นถ่านดีกว่า
ค่ะ
อ่าลำมัน
ส่วนปลายมัน
เออส่วนปลายมัน นี่คือว่ามันจะดีกว่ากว่าส้มนี่นะที่เขาเผามาเนาะนี่นี่
ค่ะ
นี่ลำเอ่อลำเสียเป็นอย่างสีก็เป็นถ่านคือกันแบบนี้เขาเผามาแล้วแต่ว่า บาดนี้อีกตัวนี้นี่ ต่อมันนี่ที่เขา ทิ่มไปน้ำไห้นี่มันมันมันก็บ่เกิดประโยชน์จังได๋เขาก็ได้เผาถ้าเขาบ่เผานี่ข้อเสียมันคือเป็นตัวนำเชื้อปลวก
ค่ะ
เนี่ย ถ้ามันถ้าเขาไถกบไปเลยนี่มันจะเป็นแหล่งอาหารของปลวกปลวกจะมากินแต่ว่าเวลาเขาสิปลูกมันคือจะเขานำท่อนพันธุ์ที่เขาจะเอามาปลูกอ่ะ
อืม ค่ะ
เรื่องเทือ มันจะไปกินปลวกนะมันจะไปจ่อกินลำไหนที่มันมันแห้งนะ
อืม มันก็จะเฮ็ดให้ไร่เราเนี่ยมีปลวก
แม่นเฮ็ดให้มีปลวก
มันนำเชื้อปลวกเข้ามาเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัว
แม่น
ตัวล่อให้ปลวกเข้ามาเจาะเนี่ยค่ะนี่เท่าที่อีทสังเกตเบิ่งนี่อยู่อยู่นี่ก็ก็มีอยู่เดะค่ะ
อืมตัวล่อ อืม หลายๆไร่เขาเจ้าก็
แม่น
ก็เก็บมันล่ะแต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าก็เก็บแล้วก็เอาออกไปถิ่มในน้ำขางไร่นะบ่เกิดประโยชน์
ต้องต้องค้นออก แม่นค่ะ ตอนแรกอีก็สงสัยนะคะทุกคนสงสัยคือกันว่าบางแปลงเนี่ยอีไปพ้อเนาะเพิ่นนี่เก็บเหง้ามันแบงซี้ล่ะค่ะเอาไปถิ่มอยู่นำป่านำหยังคือบ่ให้มันแบบกระจายอยู่นำทั่วไร่เหตุผลก็ญ้อนว่า
อืม อืม นี่ล่ะ
มันสิเป็นโตนำปลวกเข้ามาอยู่ในไร่มันสำปะหลังบัดยามเราปลูกมันสำปะหลังแล้วโตปลวกมันก็สิไปเจาะ เหง้าเจาะหัว
แม่นไปจอกเงา
ที่จริงแล้วปลวกมัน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 บ่กินหัวแต่ว่ามันหั้นสิกิน
มันกินท่อนพันธุ์
แม่นค่ะมันกินท่อนพันธุ์พี่น้องอันตรายคือกัน
อืม
บาดทีนี้มื้อนี้อะน้าเพิ่นก็ได้ไอเดียขึ้นมาว่านี่แหละเราไปหาเก็บท่อนอันนี้ดีกว่าจั่งใดเราก็บ่ได้ลงทุนดอกเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่อยู่ในไร่นี่คือเป็นเป็นเศษชิ้นส่วนที่บ่ใช้แล้ว
อืม
เราก็เอาไปเฮ็ด ประโยชน์เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งใน อี พี ต่อไปว่า สิ่งที่เราเก็บไปมื้อนี้เราจะเอาไปเฮ็ดอิหยังแต่ว่ามื้อนี้ก็สิเก็บไปประมาณจักสี่ห้ากะซ้าพู้นล่ะค่ะทุกคนกะว่าจะเอาไปเผาให้มัน
ได้เต่าหนึ่งพอดี
ได้เตาหนึ่งพอดีอะนะ
อืม
ไปค่ะ มันกระจายอยู่ทั่วไร่ไปแล้วเด้พี่น้องนี่ซุ่มนี่ เต็มนะนี่ก็เริ่มมีปลวกมาเจาะแล้ว
เก็บกองกองไว้ก็ได้เดี๋ยวเอาแบกใส่รถไปนำ
ค่ะนี่ เพราะว่า นี่ มันกระจายอยู่จั่งซี้ค่ะทุกคน จักหน่อยนี่ปลวกก็มาเจาะนะ ที่จริงแล้วก็เราก็ควรที่จะเก็บเอาเหง้านี่ตั้งแต่มื้อที่เราฟักหัวออกแล้วเนาะ มันหั้นบ่มีเวลานะทุกคน นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวว่าเป็นหยัง อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งเนาะพี่น้องค่ะ แม่นว่าเราแบบ เอ่อ เอิ้นว่าหยังล่ะ เราบ่มีถ่านใช้หรือว่าเราจะเอานี่ เราก็มาเอาเหง้ามันนี่ไปเผาได้เดะ แต่ก็ต้องตากให้เหง้ามันแห้ง หมังซะก่อนนะค่ะ มันก็สิเป็นแถวอยู่พี่น้อง มันสิเป็นกองเป็นกองดอก เพราะว่าตอนที่เราขุดมันนี่เราก็วางเป็นกองเนาะ
เก็บง่าย
ค่ะ บ่ได้ใช้เวลาโดนดอกค่ะ เราก็เอาเวลาว่างที่เราบ่ได้เข้าไร่เข้าหยังซี้นะ มาเก็บ อือ ค่อยค่อยเก็บไปทีละตะกร้าสองตะกร้า มันก็เป็นการช่วยให้ไร่มันสำปะหลังเราสะอาด บ่มีพวกปลวก อุ้ย ทุกคนเบิ่งแหน่ เกาะเต็มเลยนี่เห็นบ่ เริ่มเจาะเริ่มหยังแล้วนี่ เชื้อปลวกมันกำลังมาเดะค่ะนี่ มันพร้อมที่จะย่อยสลายแต่มันก็บ่ดี เดี๋ยวเราเอามาเข้าไร่น่ะนะค่ะ นี่พอออก นี่โอเคบักหลายหนึ่งพี่น้อง มีมูลค่าเบิดเดะค่ะนี่ เราก็บ่ได้เฮ็ดขายดอก แต่ว่าเราก็เฮ็ดไว้ท่าใช้ในครัวเรือนเรานั่นล่ะ เหง้าแบบนี้ มันหนา มันแน่นดีนะค่ะ มันแน่นมันหนา
ลูกน้อยฮอดหน้าฝนนี่ ถ่านแพงเด้
ค่ะ
อึดถ่านเขาเอาไปไว้เผาไว้แต่ใส่ยามฝน
อบ อบไว้ท่าใช้ยามฝนทุกคน
อืม เนี่ยตัว
พื้นที่ใด
ตัวนี้น่าคิดว่ามันจะดี ดีหยังจี ต้นต้นนั้นเขาคิดว่าเขาจะไปบดอัดนึกว่ามันเบาเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้คาดว่าจะบ่บดอัด เพราะว่าจะเอาไปเป็น
เป็นก้อนได้เลยนี่
ไปอันทานไปเลย
เพราะว่ามันชิ้นส่วนใหญ่
แม่นมันมันมันเป็น สีนใหม่มันหลายกว่านะตัวนั้นตัวนั้นมันจะมีอหย่างกับฟองน้ำไม่อหย่างกับ
มีวุ้นอยู่กลางใจกลาง
เหยื่อมันนะ อืมใจกลางมันนะ แล้วก็เป็นทางด้วยกัน
แต่ว่า เหง้ามันนี่คือมันมีความเป็นเนื้อไม้หลายกว่า
แมน นี่ละตัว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 สีดีกว่าตัวนั้นอยู่
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็จะเป็นการกำจัดปลวกได้ในระดับหนึ่งค่ะทุกคน แต่ถ้าจะให้ดีก็คือเวลาที่เราตัด หัวมันสำปะหลังไปขายแล้วเนี่ย เราก็ควรที่จะเอาออกจากไร่เลยค่ะ ลักษณะการวางแบบนี้ก็คือเป็นการวางกระจายเกินไป เวลาที่จะมากำจัดมันก็ค่อนข้างที่จะกำจัดยากเนาะทุกคนเนาะ ในคลิปนี้อีทก็จะมาเก็บเอา เหง้ามันสำปะหลังเพื่อที่จะเอาไปเฮ็ดเป็นถ่าน ไปดัดแปลงเป็นถ่านใช้ในครัวเรือนค่ะ เพราะว่าเหง้ามันเนี่ยจะมีความหนาแน่นกว่าปลายท่อนพันธุ์เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะ อิดก็จะฝากไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวเราจั่งมาพ้อกันในคลิปหน้าเด้อค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้อิดกับน้าก็สวัสดีค่ะ